ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าว Apple นะครับ ออกตัวใหม่มานะครับ iOS สิบแปด นะครับ ก็โทรศัพท์ที่ใช้ได้นะ ก็จะเป็นในส่วนของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ขึ้นไปนะ แล้วก็ เอส อี สอง นะครับ ที่ยังใช้ได้นะ ในส่วนนี้นะครับ ก็ใครที่ใช้ตัวเก่าอยู่ก็ดีใจด้วยนะ ในส่วนนี้ยังใช้ได้นะ อัปเดตได้นะครับ ครับฟีเจอร์นะครับของตัว iOS สิบแปด นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตำแหน่งการจัดวางแอปนะครับ สามารถปรับได้เนาะในส่วนนี้นะฮะไอคอนสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะฮะการเลื่อนไปเลื่อนมานะครับของหน้าจอก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นในการเข้าแอปนะ ในส่วนของการล็อกแอปนะ ก็สามารถล็อกได้แล้วนะ แล้วก็การซ่อนแอปเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ Android สามารถทำได้แล้วนะ ในส่วนของการส่งข้อความนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็มีไอคอนเคลื่อนไหวได้นะ ในส่วนของเกมก็ลื่นไหลขึ้นนะ ในส่วนนี้นะครับก็ อ่าไม่แหลกนะ ในส่วนของการ ส่งสัญญาณเสียงเนาะทูตนะ แล้วก็ ในส่วนของแอปอื่นๆ ก็มีน่าสนใจอีกเยอะนะ ก็ไม่ได้นำเสนอนะครับ ลองเข้าไปอัปเดตลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงถูกใจไหมนะ ในส่วนนี้นะครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า